ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยว วันนี้ ผมก็จะพามา Update นะครับ Update ความก้าวหน้าของทุเรียนชาววังนิดนึง ปลูกอยู่ที่ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะครับ จังหวัดเลย บ้านศรีอุบลพัฒนานะครับ ก็เดี๋ยวมา Update กันนิดนึงนะครับ ครั้งล่าสุดผม Update ไปเมื่อวันที่ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นวันที่ สี่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ สองสัปดาห์พอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความก้าวหน้าว่าเป็นยังไง ผมก็มีการเอาทุเรียนมาปลูกเสริมรากไว้ด้วยนะครับ อันนี้ตอนครั้งที่แล้วไม่ได้ถ่ายลงนะครับ อันนี้เป็นน้อง เล็กสุดนะครับ ต้นเล็กสุดต้นละ เอ่อสี่สิบบาทเองเอามาปลูกนะครับ ต้นเล็กสุดก็เริ่ม เริ่มแตกยอดแล้วครับ ปลูกต้นคู่ไว้ เริ่มแตกยอดแล้ว อันนี้เป็นทุเรียนที่ผมเอามาเสริมรากนะครับ ปลูกไว้เสริมราก ก็ บอกไว้ก่อนนะครับว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ดินเหนียว อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ผมมีการปลูก กล้วยไว้หมดทุกต้นนะครับ หมดหมดทุกหลุมแล้ว เพราะว่าเพื่อที่จะเสริม ร่มเงาให้เขานะครับ อันนี้ปลูกทิศ ทิศตะวันตกนะครับทางนู้นทิศตะวันตก ก็จะให้บังแดดช่วงช่วงบ่ายนิดนึง อย่างต้นนี้นะครับ ก็จะบังแดดช่วงบ่าย ปลูกไว้หมดทุกต้นแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่ง เขาก็กำลังกำลังแตกยอดนะครับ กำลังฟื้นกำลังแตกยอดแล้ว กำลังไปได้ดีนะครับ ไปได้ดี มีนิดหนึ่งครับมีแมลง ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงดูเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ดูนะครับ เนี่ย มันมักจะมากินใบ นี่ผมก็ฆ่ามันซะเลย ต้องมาฆ่ามันทุกวันนะครับ นี่ก็เป็นต้นทุเรียนที่เสริมรากครับ เสริมรากไว้ นี่ ก็กำลังติดดีเลย การรดน้ำผมนะครับรดน้ำก็ เป็น สองสามวันครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับความชุ่มชื้นในดิน อย่างที่เรียนทุกท่านก่อนหน้านี้ที่ได้ดูคลิปผมนะครับ วันนี้ผมก็วิ่งออกกำลังกายมานะครับ แล้วก็มาดูทุเรียนตอนเช้า นี่เช้าตู่เลยครับ ยังไม่เห็นดวงดวงอาทิตย์เลย อันนี้ อันนี้เขาก็แตกยอดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซื้อมาตอนแรกมันมันแตกยอด นะครับ ก็ ตอนนี้ยอดกำลัง แก่แล้ว เดี๋ยวก็ สู่เข้าสู่ขั้นตอนการ แตกตายอดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น เมล็ดที่ผม เอามาปลูกเสริมไว้ต้นละประมาณ คิดว่าต้นละประมาณ สามสี่ ต้นนะครับ ในการเสริมราก ไปดูต้น ก่อนหน้านี้ที่ผมโชว์ไว้นะครับโชว์ไว้ว่า เอ๊เขาเริ่มพัฒนาการได้ดี กว่าเพื่อนๆนะครับ นี่เลยต้นนี้เลย ต้นนี้คือเอาลงมาปลูกเนี่ยเขาจะไม่มียอดไม่มีอะไรนะครับแต่ใบใบเขาจะตันพอดี ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งวิธีในการที่ให้เพื่อนๆสมาชิกอ่าเพื่อนๆทุกท่านนะครับในการเลือกกิ่งพันธุ์มาปลูก ถ้าเราเลือกได้นะครับถ้าเราเลือกได้ไม่สมควรที่จะเลือกกิ่งพันธุ์ที่ แตกยอด แตกใบแล้วนะครับหรือไม่ควรเลือกพวกที่ ใบกลางอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรนะครับ เอาพวกที่ใบแก่ใบตันดีกว่านะครับถ้าเลือกได้นะ ถ้าเลือกได้จะได้เอาใบแก่ใบตันเนี่ยผม เลือกต้นที่ใบต้นเนี้ย ใบแก่ใบตันพอดีนะครับ แล้วปลูกไว้ ก็ เกือบเกือบสองเดือนแล้วกลางเดือนเนี้ย สิบห้ากรกฎาคมเนี่ยก็จะสองเดือนนะครับ เพื่อนดูมันแตกยอดสิ เออมันรู้สึกดีกว่ากันไง นี่ก็ปลูกไว้เสริมรากชิ้นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ปลูกไว้ประมาณ สัปดาห์สองสัปดาห์นะครับ ก็ได้ต้นเท่านี้แหละ คิดว่า เจ็ดแปด เดือนก็จะ เสริมรากเข้าไปหรือ หรือถ้า ถ้ามันสวยดีก็อาจจะไม่เสียบก็ได้นะครับไม่อาจจะไม่เสริมรากก็ได้ ก็ปล่อยมันไป มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันลักษณะเดียวกันกับต้นเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นต้นที่ยอดตันใบตันนะครับไม่มียอดไม่มีอะไรมาแต่แรกนี่เขาก็เริ่ม เริ่มแตกนะครับ เริ่มแตกดีมาก แบบนี้คือ จะดีมากเลยนะครับพัฒนาการเขาจะดีมาก แป๊บเดียวแบบนี้แป๊บเดียว ไม่ถึง ประมาณปีหนึ่งนี่เป็น ท่วมหัวแน่นะครับ ปีหนึ่งท่วมหัวแน่ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเม็ดหนึ่งแล้ว อยู่ประมาณเกือบเม็ดแล้วครับหรือเม็ดหนึ่งไม่แน่ใจ น่าจะเม็ดหนึ่งได้ละ ก็ ใช้เวลาปีหนึ่งก็ขึ้นไปอีกสักประมาณเม็ดหนึ่งนะครับก็ได้สองเม็ด อันนี้แสลมเดี๋ยวสักสามเดือนสี่เดือนผมก็จะเอาออกนะครับ พอแทงยอดอีกสักครั้งหนึ่งก็จะชนแสลมแล้วเดี๋ยวผมจะเอาออก นี่ก็เป็นต้นกล้วยที่ผมปลูก ไว้บังร่มเงานะครับ ก็ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับลักษณะ ใบตันนะครับใบตัน ไม่มียอดมาเลยนะครับแต่ใบเขาเข้มเข้มอยู่ตลอดตั้งแต่ อยู่ที่ร้านเขาผมก็เลือก เลือกช่วยกันกับแม่ค้าครับแม่ค้าก็เอาพวกที่ยอดสวยๆให้ผม จริงผมก็ไม่อยากได้หรอก <laughs> แต่มันเลือกยาก ก็เลยเอา เอาตามที่แม่ค้าเลือกมา แต่ว่าไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ตัวที่มันมียอดมีอะไร แต่ว่าเราเอามาปลูกตอนแรกครับ ปลูกตอนแรกมันก็จะสู้ สู้แดดสู้ลมยากหน่อย ยอดเขาก็จะเหี่ยว โดนลมพัดมันก็จะ แห้งนะครับ มันก็จะทำให้เสียรูป ไม่ค่อยสวย นี่ต้องเป็นพวกอย่างเงี้ย ยอดตันๆมาอย่างเงี้ย นะครับ เดือนสองเดือนเขาก็แตกยอดขึ้นมาอย่างนี้ได้ แตกยอดหมดเลย ไปในทิศทางที่ดีมากนะครับ ผมก็เสริมเสริมรากในผมปลูกไว้ทุกต้นนะครับ ต้นละสามสี่ หลุมละสามสี่ต้น ก็ให้ดูเรื่อยๆนะครับ เอ่อมาดูต้นหนึ่งต้นที่ เขาแตกยอดมาตั้งแต่ผมเอามาปลูกนะครับ เนี่ยเขาแตกยอดมาตั้งแต่ผมมาปลูก ตอนนี้ก็รอให้เขาใบ อ่าใบกลางเต็มที่นะครับ ใบเขียวใบเข้มใบตัน แล้วก็ค่อยจะ อ่าต่อยอดต่อใบขึ้นมาอีกทีนึง ไม่ใช่ไม่สวยนะครับเนี่ย เนี่ยเขาใบเข้มแล้ว เริ่มเข้มเข้มแล้ว แล้วอีกหน่อยเขาก็จะ แทงยอดให้ผมนะครับ คาดการณ์ว่าไม่น่าจะเกิน อ่าอีกเดือนนึง นี่มีรอยแมลงกิน แมลงเยอะมากครับ ฉีดยาแล้วก็ฉีดนะครับ แต่ก็มันเป็นพวกแมลงปีกแข็ง เป็นประมาณนี้ทุกต้นนะครับ ปลูกต้นกล้วยเสริมไว้ นี่ก็ หญ้ารกมากพ่อตาแม่ยายมาเอาหญ้าออกนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ต้นนี้เอามาปลูกนี่ใบ เขาแทงยอดนะครับ นี่ก็ ถึงแสลมละ เดี๋ยวอีกหน่อยผมเจ้าออกแล้ว เขาแตกยอดตอนมากับผมอยู่มันคืบเดียว ขึ้นไปนิดเดียวนะครับ เดี๋ยว เขาติดดีแล้ว เขาคงจะแทงยอดขึ้นไปสูงนะครับ ครั้งละยี่สิบสามสิบเซนได้ ก็รอดูนะครับ รอดู มาดูสักต้นหนึ่งนะครับ มาดูอีกสักต้นหนึ่งว่า เป็นไงนะครับ ก็ ต้นนี้ก็เป็น ต้นหนึ่งที่สวยนะครับ เขาไม่มี อ่อยอดตั้งแต่แรก ดู ตอนที่เขามียอดนะครับ ทีนี้ แทงออกมาได้ดีมากนะครับ ปลูกยังไม่ถึงสองเดือนดีนะครับเนี่ยกลางเดือน กรกฎานี้จะสองเดือน ดูลักษณะการแทงยอด นี้ทิ้งใบก็ธรรมดานะครับ เพราะว่าเขาแทงยอดใหม่ สารอาหารยังไม่มีดีนะครับ ปลูกยังไม่ถึงสองเดือน ก็ ไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็รอลุ้นว่า เขาจะแตกออกมาเยอะไหม นะครับ แล้วก็ยอดของเขาเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ ผมก็เช่นเอ่อผมก็ปลูก เอ่อไม่ใช่ปลูกผมก็ฉีดยาฆ่าแมลง ไว้แล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนที่เขาเป็น อ่ายอดแดงๆออกมานะครับ ยอดประมาณเนี้ยผมก็ฉีดยาฆ่าแมลงไปแล้วรอบหนึ่งก็ดูว่า ไม่มีเพี้ย ผมก็จะไม่ฉีดนะครับ ไม่มีเพี้ยก็ไม่ฉีดแล้วก็รอให้เขา ใบกลางกว่านี้ก่อน ก็จะเริ่มฉีดอีกทีหนึ่ง นะครับ ยังไม่มีการบำรุงสารอาหารใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าก็ปล่อยไว้ธรรมชาติก่อน ทุเรียน เดือนครึ่งนะครับ เดือนครึ่งแล้วกัน ได้ขนาดนี้ก็ ไปในทิศทางที่ดีก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามา รับชมรับฟังฟังผมบ่นนะครับ ก็ ขอ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เดี๋ยวผมจะ มา Update ให้ท่านดูทุกๆเดือนสองเดือนนะครับ มีพัฒนาการยังไงผมก็จะ มา Update ให้ดูเรื่อยๆ เป็นระยะระยะนะครับ ถ้าใครสนใจก็ กด Subscribe ช่องของผมไว้เลย เพื่อที่จะได้ติดตาม ช่วงที่ผม Update ขึ้นมานะครับ หรือใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็ ถามลงใน ช่องของผมได้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ สิ่งที่ผมรู้ผมก็จะตอบเท่าที่ผมรู้นะครับ สิ่งไหนที่ผมไม่รู้ผมก็จะบอกว่าไม่รู้และจะขอ อาจจะขอคำชี้นำชี้แนะของเพื่อนๆสมาทุกท่านเพิ่มเติมนะครับ ครับวันนี้ก็ ขอสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ